ขอบคุณนายวินเซนต์จูเลียนแพทริกเบล โดรนตัวที่3นะ เต่าทะเลของฐานทัพเรือพังงาได้มาร่วมจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการอนุบาลเต่าทะเล และพลเรือตรีกนกพลพิมพ์ทองผู้บัญชาการทัพ
เก็บไข่เต่านะครับพื้นที่ส่วนที่2ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลอยู่ที่ฐานทัพเรือพังงาในการอนุบาลเต่าไทยก็ มีอยู่ทั้งหมดครับอยู่5ชนิดนะครับก็ตั้งแต่เต่ามะเฟืองเต่าหญ้าเต่าหัวค้อน เต่ากระและเต่า
ครับวิทยาครับไปถึง ในองค์กรที่เต่าทะเลตั้งแต่เขาเกิดขึ้นมา ประมาณ2 ชั่วโมงที่
ไว้ครับเพื่อให้ราก ของเขาได้เสร็จตัวก่อน ใช่
ขอให้ทุกท่านปรบมืออีกครั้ง
จากศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิริธานชื่อว่าพรหมินทร์คืนสู่ธรรมชาติณบริเวณชาย
ขออนุญาตแจ้งกำหนดการให้ทุกท่านได้ทราบดังนี้ค่ะเวลา 9 นาฬิกา
ถือนะครับขออนุญาตให้ตั้งเป็นระบบสั่งนะครับ
เอามือลง
ณ ที่แห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น และสำนึกในพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีชาติสาวที่เนนาน
เข้าผม เอามือลง
เราร่วมกันปล่อยเต่าตะหนุทรงเลี้ยงนะคะและเต่าพรหมินทร์เชิญปล่อยได้เลยค่ะ
น้ำแล้วโอเคถึงน้ำแล้วโอเค
ท่านผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เล่นเต่า
ศูนย์ก็เลยจัด โครงการขึ้นมาก็คือโครงการฟื้นฟูแหล่งหญ้า
เช่นจังหวัดภูเก็ตทำให้เกิดมาตรการ4มาตรการในการแก้หญ้าตะการน้ำเค็มหญ้าชองแล้วก็สาหร่ายผมนางค่ะแต่ว่าจากที่ได้ท่านได้รับสารด้านที่4เป็นการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลค่ะซึ่งพื้นที่ที่เราดำเนินการรวมไปถึงได้
เป็นเกียรติให้แก่ทุกท่านที่ได้รับข้อหารักทะเลยิ่งชีพในครั้งนี้นะคะ
ครับตอนนี้เราก็มีการร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งในส่วนของกองทัพเรือนะครับ ของกระทรวงทรัพย์เรา และก็ในส่วนของภาคเอกชน แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็น อาสานะครับจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกัน ในการที่จะมาช่วยดูแลพยูนอันดับแรกเลยคือตอนนี้เนี่ยเรามีการ ปลูกแปลงหญ้าเพิ่มขึ้นหญ้าทะเลนะครับ ที่ขณะนี้เนี่ยมันเสียหายไปเยอะมากนะครับ ก็มีการฟื้นฟูตรงนี้แล้วก็มีการนำพืชตัวอื่นเนี่ยทดลองให้กับพยูนเนี่ยได้บริโภคได้กินนะครับว่ามันจะสามารถมาทดแทนได้ไหม พร้อมกับมาตรการที่จะหาอาหารที่เราสามารถดำเนินการได้อย่างเช่นทำเป็นแคปซูลนะครับ หรือทำเป็นอะไรแล้วแต่ที่ให้มันสามารถที่จะผลิตแล้วก็ไปให้พยูนในทะเลได้ร้องพี่น้องชาวประมงในส่วนของการที่จะไม่ทำร้ายพยูนแล้วก็ระมัดระวังในการเดินเรือครับที่วันนี้เนี่ยก็จะมีการมีมาตรการต่างๆเนี่ย ใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เราสามารถที่จะลดอัตราการสูญเสียพยูนได้
รักโลกรักทะเลไปกับท่าเรือเอเอแหลมหงา